สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ พอดีว่าอยากจะจัดกระเช้าให้เพื่อนหน่อยอะค่ะ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าอยากได้ของประมาณไหนคะ จะได้แนะนำถูกค่ะ ช่วงเนี้ยเทรนด์โลกร้อนนะกำลังมาแรงมากเลยค่ะ แถมตอนเนี้ยหนึ่งวันน่ะแทบจะมี3ฤดูเลย พอจะมีเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ลดโลกร้อนแนะนำบ้างไหมคะ คุณพี่มาถูกร้านแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าทางร้านเราเนี่ยเป็นวัสดุที่ลดโลกร้อน แถมยังได้รางวัลตัว G โดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมค่ะ ไม่ทราบว่าคุณพี่สนใจชิ้นไหนดีคะ โหยดีมากเลยค่ะพี่ งั้นเดี๋ยวหนูรบกวนพี่ช่วยจัดกระเช้าให้หนูหน่อยนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะคุณลูกค้าประมาณนี้โอเคไหมคะ โห โอเคเลยค่ะพี่ผลิตภัณฑ์รักโลกแถมยังสวยขนาดนี้เพื่อนหนูต้องชอบมากแน่ๆค่ะไม่ทราบว่าสแกน QR code ตรงไหนเหรอคะ ปีใหม่นี้ขอเชิญชวนทุกท่านซื้อของขวัญที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หรือผลิตภัณฑ์ที่ได้รับตัว G โดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็วันที่ 17 ถึง 25 ธันวาคมนี้ มีงาน Green O Top ที่เมืองทองธานี อย่าลืมพกถุงผ้าไปช้อปปิ้งกันนะคะ